ตอนนี้คือ <laughs> ก็ การเมืองเขาก็โอ้โหหาเสียงกันบึ้ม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 นะ ก็ ก็ดีครับ ก็หาอย่างที่พี่ใหญ่เราแล้วพวกเราเคยพูดกันนะฮะ ก็หากันด้วยนโยบายใช่ไหมพี่แล้วนโยบายไหนที่ไม่ดีเราต้องอัดนะ ถูกปะ
ใช่ใช่
ไอ้ประเภทแจกตังค์ทั้งหลายเนี่ยนะ เอาตังค์ที่ไหนเพ่
ไอ้แจกไอ้สัญสัญสัญญาว่าจะแจกของแจกเงินแจกสวัสดิการต่างๆเนี่ยคุณเคยคำนวณไหมว่าตัวเลขเท่าไหร่
พี่ก็อยากจะแจกกันจัง เห็นไหม
อ่าพูดถึงตัวเลขเนี่ยผมมีข้อมูลเอ่อที่กำลังกังวลใจผมใช้คำว่ากังวลใจอยู่นะ
โอ้
เอ่อเนื่องจากปีนี้เราจะยุบสภาเนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ก็ทำให้อ่าตอนนี้มีข่าวแล้วนะครับมีการ อันนี้ข่าวผมนะเอ่อแค่รับฟังเฉยๆนะครับ ก็มีการไป วงในนี่มีการไปดูเลิกหามเลิก เลิกงาม <laughs> เลิกดี
เลิกผานาที
เลิกผานาทีเลิกดีเห็นบอกว่าจะมีเลิกดีอยู่สองวันวันที่แปดกับวันที่สิบห้าแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่ามันเป็นวันธงชัย นะฮะ อันนี้ไม่ไม่ต้องเชื่อผมนะไม่ต้องเชื่อผมนะครับฟังฟังไว้เฉยๆนะ งั้นตอนนี้เนี่ยแนวโน้มอาจจะเป็นตัวกลางวันที่สิบห้านะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับไม่ต้องเชื่อผม ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บนะฮะกำหนดการกำหนดการในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งก็ยังเป็นเจ็ดพฤษภาเหมือนเดิม
ใครช่วยตอบคำถามคุณเพร์ลแจมหน่อย คุณเพร์ลแจมบอกว่าดูข่าว backdrop เวทีปราศรัยของลุงที่โคราช ใหญ่บึ้มอลังการมาก มีคำถามเดียวกับคุณนศเลยค่ะ ลุงได้ทุนสนับสนุนจากไหนเนาะ
คุณก็ดูสิว่าโคราชมันพรรคอะไร
พรรค
เอาพูดแค่นี้แหละ <laughs> ใครอยู่แล้วโคราชจังหวัดใหญ่นะครับ มีนั่งหกเขตนะ มีเขตใครบ้างเนี่ย
เอาลุงตู่เขาเกิดโคราชนะคุณตา
เพื่อนพี่ เอาอีกแล้ว
ลุงตู่เขาเกิดโคราช
เขาเกิดโคราชแล้วก็อะไรนะเอ่อย้ายไปเอ่อคุณแม่เกิดชัยภูมิต้าดูอยู่
คุณแม่คนชัยภูมิแต่ไปเกิดโคราชเกิด
คุณแม่คนชัยแต่มาโตกรุงเทพมาโตใน
อ่า
อ่า
ค่ายทหารที่กรุงเทพและแล้วถ้าลุงตู่มาปราศัยที่กรุงเทพจะบอกว่าโตกรุงเทพเปล่าอ่ะ
คงอย่างนั้นแหละครับคุณอย่างนั้นแหละครับ
ก็จะเป็น ก็โคราชมีมีมีฐานของการเมืองที่เข้มแข็งอยู่ครับนะฮะมีอยู่เก้าหกเขตนะ เป็นจังหวัดใหญ่ทีเดียวครับ ถือว่ามีจำนวนสสเกือบจะเยอะที่สุดแล้วมั้งเดี๋ยวพี่ใหญ่จังหวัดไหนเยอะสุดอ่ะ
สิบหกเขตมั้งคุณนวุฒิ
กรุงเทพอ่ะเยอะสุดอ่ะ
คิดว่าสิบหกเขตนะ
กรุงเทพฮะกรุงเทพเยอะสุดครับ
เออแต่ว่าแต่ว่าโคราชก็มีไม่น้อยนะก็ถือว่า
ครับ
โคโคโคราชมีสิบหกเขตเหรอคุณปุ๊
เป็น จังหวัดใหญ่
ครับคิดว่าสิบหกเขตครับ
กรุงกรุงเทพกับเชียงใหม่น่าจะถูสูสีกันนะสูสีกัน
อ๋อ
อ่า
กรุงเทพกรุงเทพสามสิบสามเขตครับเอ่อแล้วก็โคราช
เออไม่ใช่เออเออ เออเชียงใหม่กับโคราช เออ
โคราชที่สองครับเชียงใหม่น่าจะประมาณสิบครับพี่ใหญ่
ครับ
คราวนี้ครับป้ายมันใหญ่เพราะว่าฐานเขาแน่นหนาครับ ก็มีการ แบบว่านะ หมายวันปั้นมือว่าเขตนี้จะต้องนะ ประมาณ
เอาเอา
เออ
นี้ครับ
นะคุณตาตอนนี้แกมาเป็นนักการเมืองแล้วล่ะนะ
อ่
ค่ะ
ก็คงก็
า
ใช่
คงต้องเล่นให้เล่นบทบาทนักการเมืองอ่ะ
เรื่อง เรื่องที่เราคุยกันใน Clubhouse เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเนี่ย ที่เราคุยกันเรื่องของการ เอ่อ การนับจำนวนประชากรโดย โดยรวมชาวต่างชาติ ชาว เอ่อ ต่างด้าวที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ย ปรากฏว่าเรื่องนี้นะคะ มัน เอ่อ ตอนนี้อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญแล้ว รอวันศุกร์นี้ใช่ไหม
อืม
ที่ ที่จะชี้ขาดลงมา แล้วการนับต่างด้าวหรือว่าไม่นับต่างด้าวเนี่ย มันจะมีผลต่อเขตเลือกตั้งในหลายจังหวัดนะ อย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่านับต่างด้าวด้วยเนี่ย ก็จะมี สิบเอ็ด เขต แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่นับเนี่ย จะเหลือแค่ สิบ เขต อย่างจังหวัด เอ่อ จังหวัดสมุทรสาครเนี่ย ใช่ไหม สมุทรสงครามหรือสมุทรสาครที่มี ที่มีต่างด้าวอยู่ ก็จะมีผลต่อเขตเลือกตั้งด้วยนะ หลายๆจังหวัดเลยค่ะ
มีส่วนมากจะเป็นแถวแถวพม่าครับพี่ตะที่ผมตามอาจารย์สมชัยนะครับก็คือจังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายครับคือ
อ่าฮะ อ่า
สมุทรสาครเป็นเศษเห็นเห็นอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นเอ่อมีเยอะจริงแต่ว่าเศษไม่เยอะเท่าที่นู่นครับที่เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ที่ตากครับ
พี่ปุ๊ครับ
อืมอืมแล้วก็
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ระนองอะครับ
คือมันจังหวัดมันเล็กไงพี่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 แจ็คแต่ว่าเท่าเท่าที่ผมฟังอาจารย์สมชัยนะอันนี้พูดต่อมาก็คืออาจารย์บอกว่าอ่าอ่าทางอาจารย์เป็นกกตเก่าก็เลยไปคำนวณเรียบร้อยแล้วจังหวัดที่มีประมาณ อ่าทั้งจังหวัดคือคือคือเข้าใจว่ามันเหมือนกับชาวต่างชาติในจังหวัดนั้นน่ะมีต่างชาติก็คือตรงๆก็คือพม่านี่แหละครับก็คือก็คือต่างชาติในจังหวัดนั้นมีประมาณแสนห้าคนแสนห้าหมื่นคนขึ้นไปก็เลย
อืม
เป็นเศษแต่ว่าในขณะที่อันอื่นอาจจะประมาณแสนสามแสนสี่พอปัดเศษปัดไปปัดมา ก็เลยตัวที่มีเอฟเฟกต์จริงๆก็คือสามจังหวัดนั้นครับ แต่ว่าประเด็นที่ที่ที่หลายคนเป็นห่วงที่ผมดูใน Twitter อะไรบ้างนะอันนี้เป็นเป็นเป็นความกังวล เขากลัวถึงขั้นที่ว่าถ้าเกิดว่าสมมตินะสมมติว่าเอ่ออันนี้ผิดรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วไม่ควรจะนับจะอาจจะมีนักร้องไปเรียกร้องว่าเออเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีหกสองก็เป็นโมฆะพอเป็นโมฆะก็เลยยกเลิกกันใหม่อันนี้อันนี้หลายคนก็กังวลไปนะครับ
อืม
โอ้ <chuckles> นี่แหละ นี่แหละ การเลือกตั้ง
คืออย่างนี้ฮะประเด็นของการที่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นโมฆะเนี่ยที่มันน่าน่าสนใจเนี่ยมันมี
ค่ะ
มีอยู่สองสามจุดนะครับพี่ปุ๊ครับแล้วก็เพื่อนๆก็คือหนึ่งสมมุติว่าเขาบอกว่าวันที่สามมีนามีการประกาศไอ้เรื่องไอ้เรื่องนับต่างด้าวไม่นับต่างด้าวเนี่ยเพราะว่ามันส่งผลโดยตรงกับจำนวนประชากร นะซึ่งเขาบอกว่าแสนหกหมื่นห้าพันคนต่อสสหนึ่งคนหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดมันมีผู้ไปร้องเนี่ยซึ่งคาดว่า มีผู้จะไปร้องเนี่ยนะฮะ อาจจะทำให้ส่งผลไปถึงการเลือกตั้งเมื่อสี่ปีที่แล้วทำให้เป็นโมฆะ ทีนี้พอทำให้เป็นโมฆะปั๊บเนี่ย มันมีความย้อนแย้งอยู่ในระเบียบวิธีปฏิบัติดังต่อไปนี้ก็คือเมื่อย้อนแย้งปั๊บก็ถือว่าไม่นับอายุ เอ่อไม่นับอายุหนึ่งคือไม่นับอายุนายกนะครับไม่นับ เอ่อถึงแม้ว่าการเป็นรัฐมนตรีจะไม่มีอายุก็ตามแต่ว่าก็จะไม่นับความเป็นเป็นรัฐเป็นรัฐมนตรีแต่ในขณะเดียวกันกลับ มีการคุ้มครองนะครับคำสั่งทั้งหลายทั้งปวงที่ออกมาในระหว่างการบริหารราชการแผ่นดินในสี่ปีนี้ว่าให้ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ ก็ก็แปลกๆดีแต่ว่าก็อาจจะ make sense นะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดไปโมฆะการเลือกตั้งเป็นโมฆะและแถมยังโมฆะการบริหารและการแผ่นดินที่ผ่านมาอีกสี่ปีอีกก็คงไปกันใหญ่ นะฮะแต่ว่า
เรื่องใหญ่แล้วครับที่อนุมัติไว้ก็เละหมดใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแต่ว่าเอ่อเอ่อก็คือตอนนี้ที่หลายๆฝ่ายเขาเขาคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้และอาจจะมีความเป็นไปได้ก็คือ ก็คืออาจจะเกิดการเอ่อร้องเรียนแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมีการเอ่อวินิจฉัยว่าเอาว่าเลือกตั้งตั้งแต่ปีหกหกสองเนี่ย เอ่อใช่ไหมฮะเมื่อเมื่อหนที่แล้วนะฮะก็ให้ถือว่าเป็นโมฆะไปแต่คราวนี้พอโมฆะปั๊บเนี่ยจากไอ้นับเลขว่าผมอยู่มาแปดปีแล้วก็กลายเป็นผมอยู่มาสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะที่เขากำลังเกรงกันอยู่ผมอันนี้นี่เสริมข้อมูลของพี่ปุ๊ครับผมขอบคุณครับ